ไอ้ฝันแรกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะถอดแว่นแล้วฉันพอมาทำเลสิก ดันกระจกตาบางคุณหมอก็เลยบอก say no you อะทำไม่ได้เลยณวินาทีนั้นเราเศร้าเราเขาพูดอะไรมาเราก็แบบโอ้ไม่อยากฟังอะ แต่พอเฮ้ย ICL ก็เหมือนแสงสว่างในชีวิตเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะก็ชื่อสิริวลีใจแสนนะคะชื่อเล่นชื่อว่าใบเตยค่ะแล้วก็ตอนนี้เป็นนิสิตอยู่ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยบูรพาคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษค่ะ คือประมาณป.6 ถึงม.1 เนาะด้วยวัยกำลังอยากรู้อยากลองเราก็ยังไม่รู้ตัวหรอกว่าสายตาสั้นแต่เห็นเพื่อนใส่เฮ้ยมันสวยมันเก๋อะ ก็เลยไปหยิบแว่นคุณพ่อมาใส่ แล้วก็นั่นแหละค่ะจากนั้นเราก็แบบเอ้ยพอถอดออกรู้สึกอย่างที่เขาบอกกันว่าถ้าคนไม่สั้นจะไปใส่แค่ไปลองแว่นเพื่อนมันก็จะมีการจูนใช่ไหมคะ ก็ประกอบกับ การกิจวัตรประจำวันที่ชอบเล่นเกมอ่านหนังสือดูการ์ตูนเลยทำให้สายตาณ ตอนนั้นอะม.1 แค่ประมาณ150แต่พอปี 4อะ900แล้วค่ะแล้วก็รวมถึงเอียงด้วยซึ่งคิดว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้ว ไม่อยากใส่แว่นแล้วว่าไม่งั้นแบบมันอาจจะเป็นผลร้ายกับเราในอนาคตต่อไป เคยใส่คอนแทคค่ะเพราะว่าตอนเด็กๆเป็นเด็กกิจกรรมแล้วก็แต่คือเหมือนมีช่วงหนึ่งที่ว่าใส่แล้วใส่นอน ก็คือเหมือนเผลอหลับค่ะแล้วก็คืนนั้นเองแหละ มันขาดคาตาไอ้ตอนแรกเราก็ว่าเฮ้ยเราไม่ได้ถอดคอนแทคนะแต่มันหายไปไหนเราก็เริ่มรู้สึกเหมือนแบบมี เจ็บๆนูนๆเหมือนมันช้ำๆก็เลยต้องไปโรงพยาบาลให้คุณหมอคีบออกและณวินาทีนั้นก็คิดว่าเอ้ยไม่ใส่คอนแทคแล้วไหนจะการถ่างตาใส่การเอาออกแล้วเนี่ยขาดคาตาแล้วนะ เลยคิดว่าใส่แว่นดีกว่าค่ะ ก็คือพอดีได้ส่งพวกผล IELTS แล้วก็เหมือนคือส่ง การสมัครไปค่ะที่มหาลัยที่นิวคาสเซิลของอังกฤษเป็นทุนป.โทก็คืออ่ะไหนๆก็จะไปเรียนป.โทแล้วแบบไปใช้ชีวิต ที่อังกฤษอะคนเดียวอะเราก็อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ใส่แว่นไหมเราไม่อยากใส่ละเราเรียกว่า no more glasses แบบไม่เอาละไม่เอาละ glasses ไม่เอาแว่นอยากจะไปเป็นอย่างน้อยก็แบบเป็นไทย girl ที่ดูลุกมั่นขึ้นไม่ต้องเป็นเราต้องมาพะวงการใส่แว่นอย่างเงี้ยค่ะ ได้ยินว่าเอ้ยมันมีการทำเลสิกเนาะเราก็ search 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 ปุ๊บโอเคเราเลยเห็นว่าตอนนั้นทางสมิติเวชเยาวราชไชน่าทาวน์เนี่ยเขามีโปรโมชั่นไอ้ฝันแรกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะถอดแว่นแล้วฉันพอมาทำเลสิก ดันกระจกตาบางคุณหมอก็เลยบอก say no you อะทำไม่ได้เลย เราวิ่งทีนั้นเราเศร้าเราเขาพูดอะไรมาเราก็แบบโอ้ไม่อยากฟังอะ เขาก็บอกเฮ้ยน้องอย่าเพิ่ง give up มันมีเนี่ย มันมีoptional มีทางเลือกใหม่ที่ว่าเฮ้ย ถ้าทำเลสิกไม่ได้ให้ทำ ICL เนาะไอเราก็ ICL คืออะไรพี่ไม่รู้จักเขาก็เลยก็เลยได้พูดคุยกันแล้วเตยก็เลยหาข้อมูลเพิ่มเติมก็คิดว่า โอเค ICL นี่แหละน่าจะทำได้แล้วพอพี่ก็บอกน้องทำได้เลยเรายิ่งมั่นใจเพราะเราคิดว่า ตอนนั้นอะที่ทำเลสิกไม่ได้โลกมันมืดแล้ว อะไรที่อยากจะทำสมมุติจะไปเป็นแอร์เล่นๆหรือคือมันจบแล้วอะเพราะส่วนตัวไม่ชอบใส่คอนแทคแต่พอเฮ้ย ICL ก็เหมือนแสงสว่างในชีวิตเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
เคสของน้องใบเตยเนี่ยสั้นประมาณ800กว่านะครับปกติ สั้นไม่เกินพันเนี่ยเราสามารถทำเลสิกได้แต่กรณีน้องใบเตยเนี่ยพอสั้น800กว่าพอไปดูกับความหนากระจกตาเนี่ยมันไม่พอนะครับ เวลาทำเลสิกเนี่ยเราต้องเหลือกระจกตาให้หนา ค่าหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนหลังทำ เพราะฉะนั้นเคสของน้องใบเตยเนี่ยก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีการจากการทำเลสิกเป็นการใส่เลนส์เสริมนะฮะเลนส์เสริมเนี่ยจะไปอยู่หน้าเลนส์ธรรมชาติแต่อยู่หลังม่านตานะฮะ ซึ่งวิธีตัดวิธีนี้เราจะไม่ไปยุ่งกับกระจกตาเลย กระจกตาก็จะไม่สูญเสียความแข็งแรงไม่บางลงไม่อะไรเลยนะครับโอกาสจะเสี่ยงเป็นโรคอื่นก็ไม่มีนะครับดังนั้นการใส่เลนส์เสริมจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของคนที่มีสายตาสั้นเยอะๆหรือกระจกตาบาง จนไม่สามารถทำเลสิกได้